หากที่ลับที่ปลอดภัยคือที่ที่อันตรายที่สุดนั้น และในทางกลับกันคนอันตรายนั้นคือคนใกล้ตัว ที่ดูว่าปลอดภัย
อ้าวแม่หนูใครเป็นไรมาโรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอ ก็ไม่เชื่อสิ เนี่ยน้องเชอนะไม่พูดไม่จาเลยแม่เนี่ยก็กลัวเขาจะเป็นโรคซึมเศร้า ไม่รู้เป็นอะไรไม่พูดเลยอ่ะเนี่ย ฉันกับพี่ม่านเนี่ยก็เลยพามาหาคุณหมอนี่แหละเผื่อจะช่วยเขาได้
เชอมาหาน้าสิลูก เชอเดี๋ยวไปคุยกับน้าก่อนนะ
โชคดีนะลูก เฮ้ยแต่มาดแกว่าน้องเชอเป็นอะไรอ่ะถึงไม่ยอมพูดไม่ยอมจา
อืม อืมฉันก็คิดไม่ออกเลยนะ หาสาเหตุอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย หรือว่ามันรังเกียจว่าที่ฉันได้แกเป็นผัวใหม่เนี่ย
อืมไม่น่าใช่น่าฉันก็มาอยู่บ้านนี้เป็นปีแล้วนะ
เออก็จริงก็เนี่ยแหละฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ก็เลยให้คุณหมอเขาคุยดูเนี่ยแหละเผื่อน้องเชอน่ะจะยอมเล่าอะไรออกมา
อืมอืม
เชอมีอะไรอยากเล่าให้น้าฟังไหม เชอเล่าให้น้าฟังได้ทุกอย่างเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เชอเล่าให้น้าฟังในห้องนี้น้าสัญญาว่าจะเป็นความลับน้าจะไม่บอกพ่อหรือแม่ของเชอก่อนเชอจะอนุญาตนะ แต่ถ้าเชอไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเชอพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ เชอสามารถติดต่อมาหาน้าที่โรงพยาบาลนะ หรือเชอจะบอกกับแม่หรือพ่อหรือบอกกับคนที่เชอไว้ใจได้เลยนะคะ
ผมชื่อสามารถอายุ 55 ปี มีอาชีพขับรถบรรทุก ส่วนเพื่อนรุ่นน้องของผมคนนี้ชื่อประทัด เป็นขาประจำในวงเล่าของผม ผมมีเมียใหม่คนหนึ่งชื่อหนู หนูทำงานในตลาด หนูมีลูกติดมาหนึ่งคนชื่อเชอ
น้ำส้มจ้า เอาไหมจ๊ะ ยายหนูผัวใหม่เป็นไงเล่าให้ฟังสิ
ก็โอเคแหละ
โอ้ โอเคยังไง
เอ้า
เล่า
ก็คนเขาทำมาหากินน่ะ จะไม่โอเคได้ยังไงเขาว่าขับรถบรรทุกขับมาเลี้ยงฉันกับน้องเชิญนี่แหละ
ผัวดีนะเนี่ยอุ้ยแต่พูดถึงยายเชอ เอางี้นะยายหนูไม่ใช่ว่างั้นว่างี้นะผัวแกจะดียังไงอะสุดท้ายพ่อเลี้ยงมันคือพ่อเลี้ยง
ทำไมเหรอ
ขนาดพ่อแท้ๆยังเกิดเรื่องนี้ทุกวันเต็มเป็นข่าวเต็มบ้านเต็มเมือง
เอาหน่ะฉันมั่นใจพี่มาศเขาไม่มีเรื่องไม่ดีให้ฉันเห็นเลยเขาเป็นคนดีแกไปคิดมาก
อีพวกบอกว่าดีๆนั่นแหละดีๆไม่แสดงท่าทีอะไรนั่นแหละตัวดี เชื่อฉันไหม
ไม่ไก่แล้วมันจะจับผิดผัวฉันหาอะไร
คืนอีกแล้ว ไม่ยุ่งก็ได้อะ น้ำส้มจ้าเอาไหมจ้า
หนูชื่อเชอร์ค่ะ เรียนอยู่ชั้นม.3 แล้วค่ะ ตอนนี้อาศัยอยู่กับคุณแม่2 คน แต่ว่าตอนนี้3 คนแล้วค่ะ คุณแม่มีแฟนใหม่ชื่อพ่อมาศ
น้องเชอลูกช่วงเนี้ยแม่กลับบ้านค่ำหน่อยนะเพราะของในตลาดนะขายหมดยากมาก
ไม่ต้องห่วงหนูจ้ะแม่ไอซ์เพื่อนสนิทหนูบ้านใกล้ๆเราแค่นี้เอง
เนาะ
ใช่ใช่ลูกช่วงเนี้ยพ่อต้องขับรถส่งของกลับบ้านดึกๆทุกวันตอนเนี้ยมีปัญหาอะไรนะลูกโทรหาแม่หาพ่อนะลูกนะ
จ้าพ่อมาศ ไอซ์ช่วงนี้พ่อแม่เรากลับบ้านดึกมากๆเลยอะ นอนไม่ค่อยจะหลับกลัวอะไรแปลกๆ
เชอไม่ต้องกลัวนะถ้าเชอมีอะไรอ่ะเชอเรียกเราเลยบ้านเราอยู่แค่นี้เอง
ฉันกลัวคนชื่อเดียวที่อยู่ท้ายซอยนั่นน่ะ
อ๋อ
พอเมาทีไรชอบมาหน้าบ้านเราทำหน้าทำตาน่ากลัว
อืม
ผม เดี่ยว นักดื่มเจ็ดราตรี กินเหล้าดีกว่าเสพยา แต่ถ้ากินไม่เป็นเวลา เสพยากินเหล้าพอๆกัน เอ้าน้องสาว อ้าวสนใจพี่เหรอน้อง พี่คนเมา ไม่น่ากลัวหรอก
ยายหนู
ฮะเธอ
เก็บของเสร็จยังล่ะ
ยังเลย
นี่ฉันว่าแกไปนอนบ้านฉันเถอะตลาดใหม่ที่เราจะไปขายอะเปิดตั้งแต่ตี 3ถ้าแกนอนที่บ้านแกนะรับรองไปถึงตลาดวายจ้ะ
อ่ะได้โอเคโอเคเดี๋ยวฉันโทรหาลูกโทรหาผัวฉันก่อนให้ผัวไปอยู่เป็นเพื่อนลูก
เอออ่ะรีบเก็บของฉันตอนที่บ้านนะ
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
จ้าไป
โอเคจ้ะ
ประทัดโอเคโอเคอ้าวโอเค เฮ้ยประทัด คืนนี้พี่อยู่ดึกไม่ได้นะ เมียพี่ไปนอนบ้านเพื่อน พี่ต้องรีบกลับบ้านไปอยู่เป็นเพื่อนลูกสาว
โอ้ลูกพี่ วันนี้วันเกิดผมนะ ทำเพื่อนน้องคนนี้หน่อยไม่ได้เหรอพี่
เอ้ย แต่แป๊บเดียวนะเพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน
เออจัดไปลูกพี่ชนชนชน
อ่า
อ้าวน้องเชอนี่หว่า ทำอะไรอะครับเนี่ย มองอะไรจ๊ะ สนใจพี่เหรอน้องหืม
ไอช่วยเราด้วยไอช่วยเราด้วยไอเดียวไอเดียว ไปมึงอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูมึงจะทำอะไรไม่งั้นกูแจ้งตำรวจนะไป ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย เชอไม่ต้องกลัวนะเขาไล่มันไปแล้วแหละมันไม่กล้าแล้วเดี๋ยวเชออะเข้าบ้านนอนแล้วก็ล็อกบ้านให้เรียบร้อยโอเคปะถ้าเชอมีอะไรอะเชอเรียกเรา โอเคไหม
คืนนี้เรามีเรื่องเตือนภัยนักเรียนนักศึกษาที่มีความฝันอยากจะเป็นนางแบบหรือว่าเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ ต้องศึกษาประวัติผู้ชักชวนให้ดีเพราะว่ามีผู้เสียหายกว่า100 คนนะครับที่ภูเก็ต ร้องเรียนว่าถูกช่างภาพคนหนึ่งติดต่อผ่าน Facebook อ้างว่าต้องการเข้าสังกัด ท้ายผู้เสียหาย
อย่าทำหนูเลยค่ะ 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 อย่าเลยค่ะ
น้องเชอลูกน้องเชอเป็นอะไรทำไมไม่คุยกับแม่ หนูโกรธอะไรหนูมีอะไรหนูบอกแม่สิลูก น้องเชอ หนูเป็นอะไรลูก ทำไมหนูไม่คุยกับแม่ล่ะ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่านี่หลายวันแล้วนะลูก มีอะไรบอกแม่สิคะ
แม่คะเดี๋ยวแม่ออกไปก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอคุยกับเชอก่อน เชอ เราเป็นเพื่อนรักกันนะ ถ้าเชอมีอะไรอ่ะเชอบอกเราเชออย่าปิดบัง เชอเป็นไร เชอบอกเรา
ไอซ์ เราถูกข่มขืนอะ
เชอ
เราถูกข่มขืนอะไอซ์
เชอใครทำเชอ เชอบอกเราเชอใครทำเชอ
ว่าไงมั่งอะลูก
แม่คะ คือ เชอเขาบอกหนูว่า เขาโดนข่มขืนค่ะแม่
ฮะ เชอถูกข่มขืนเหรอ ใคร ทำเชอ
คือหนูก็ไม่รู้ว่าใครมันเป็นคนทำอ่ะแม่เชอเขาไม่ยอมบอกหนูอ่ะ แต่คือหนูสงสัยว่าเป็นไอเดียวแน่ๆที่มันเมาอยู่ท้ายซอยอ่ะ
ท้ายซอย ไอ้เดียว
เดียวชื่อเดียวใช่ไหม ชื่อเดียวอ่ะลุกเร็วลุกเราชื่อเดียวนะอ่ะลุกดิ ลุกมา ชื่อเดียวนะ ลุกมาดูดิ
มีอะไรครับ ผมก็เมา ผมไม่ได้ขับรถด้วยซ้ำจะมาจับผมทำไมเนี่ย
เองไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่เพียงจะถามว่า เวลาเองเมาเองทำไมไปวุ่นวายกับน้องบ้าน ท้ายซอย
ถึงผมจะเมาแต่ผมไม่เคยไปวุ่นวายกับน้องที่ไหนนะผมเมาผมไม่รู้เรื่องแต่น้องท้ายซอยใช่ไหม น้องสวยน้องสวย
ถามจริง เราเคยไปทำไม่ดีไม่ร้ายน้องเขาบ้างไหม
เฮ้ยเห็นผมเป็นขี้เมาอย่างเงี้ย ผมไม่เคยไปปั้มไปข่มขืนใครหรอกเมียพวกมันกลัวผมเองนั่นแหละ
เอางี้เดี๋ยว ผู้กองขออนุญาตดูตัวนะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเรานะ
ได้ครับผมบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ดาบดูเลย ดูดิมีร่องรอย ขีดข่วนอะไรไหม ไม่มีนะ
ครับผมขอขอบคุณทีมสหวิชาชีพทั้งสองท่านมากเลยนะครับ ที่ได้สละเวลามาในวันนี้ วันนี้เป็นเคสของน้องผู้หญิงวัย 15 ปีนะครับ โดยน้องได้เล่ากับเพื่อนของน้องว่าตัวน้องถูกข่มขืนครับ แต่น้องก็ไม่กล้าบอกว่าใครเป็นคนข่มขืนน้องครับ ผมจึงขออนุญาตรบกวนทั้งสองท่านในการสอบถามข้อเท็จจริงกับน้องครับ เพื่อที่ผมจะได้นำไปใช้ในทางคดีต่อไปครับ ผมจะนั่งฟังอยู่บริเวณห้องด้านข้างนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรผมจะถามทั้งสองท่านผ่านหูฟังมานะครับ
โอเคค่ะ ดิฉันเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ส่วนอาจารย์เป้เป็นนักจิตวิทยาค่ะ
ครับเดี๋ยวแม่กับน้องเขาเข้ามาครับทางผมกับอาจารย์พิงค์ก็จะคอยปรับคำถามของตำรวจให้เหมาะสมกับน้องเขานะครับ
ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเชอค่ะ
น้องเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นม.3 ค่ะ
น้องเชอรักแม่ไหมคะ
เชอ แม่ก็รักเชอนะคะ ใครทำเชอเชอบอกแม่นะ
บอกพี่ๆได้เลย เดี๋ยวพี่ๆจะดูแลหนูเอง
พ่อทำหนูค่ะ
หนู หมายถึง คุณพ่อหนูคือคุณสามารถน่ะเหรอ
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรนะ แม่รักหนูคนเดียว แม่ขอโทษที่ดูแลหนูไม่ดี
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
มีอะไรครับผู้กอง
คุณสามารถดาวพาวฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีอะไรครับผู้กอง
ผมร้อยตำรวจเอกณรงค์นะครับก็ตอนนี้นำหมายจับของศาลนะครับมาขออนุญาตจับกุมในข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานะครับเด็กต่ำกว่าอายุ 15 ปีน้องเขาให้การกับสหวิชาชีพไว้
หากที่รักที่ปลอดภัยคือที่ที่
ผมบริสุทธิ์นะครับ
หมดแล้ว
อันตรายที่สุด
ผู้กอง
เขาให้การสหวิชาชีพไปแล้วคุณมี
นั้น
ผมไม่เคยข่มขืน
สิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การ
และใน
ใครครับ
ก็ได้
ทางกลับ
นะครับ
ผมไม่เคยข่มขืน
กันคน
ถ้อยคำที่คุณให้การนะครับ
ใครนะครับ
อันตรายนั้นคือคน
เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
ผมไม่เคยข่มขืนใครครับผู้กอง
ใกล้ตั
เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญตัวคุณไปพบพนักงานสอบสวน
วที่ดูว่าปลอดภัย
นะครับ เชิญครับเชิญครับ
สังคมอยู่ยากถ้ามากคนแลนแค้นศีลธรรมในใจ ลูกหลานในไส้นอกไส้ก็ไม่เว้นเว้นยอมระงับ ด้วยคุกตารางอย่าปล่อยอย่าวางคนลับเล่ลวงพลางออกมาสร้างกรรม ทำเว น